สวัสดีครับกลับมาอยู่ในเกม Battle Cats กับด่านที่มีชื่อว่า การแก้แค้นของราชาวาวานะ อ่ะ ด่านนี้จะไว้บท ด่านนี้จะไว้ปลดล็อกแมวแก้วนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะ โอ้โห มันจะมีข้อจำกัดอีกเลย ไหนดูซิใช้ได้ ธรรมดา uber rare แล้วก็ระดับตำนาน ผมมีตำนานที่ไม่น่าใช้เล่นด่านนี้ได้ โอ้โห ธรรมดา uber rare ระดับตำนานเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมใส่ ป้องกันแล้วกันนะ อันไหนดี อันนี้ระดับ M ตำนาน uber rare อ่ะ อันนี้แล้วกันนะ โอเค เจ้าแมวลูฟี่ เดี๋ยวผมจัดเซตแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ เซตที่ผมเอาไปก็ประมาณนี้แล้วกันนะ อ่ะ มี combo เพิ่มความถึกเนาะ ที่เหลือก็เป็นตัวธรรมดาแล้วก็ตัว uber rare โอเค ไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะ ไปใช้200พลังงานครับ ไปเลยมา ปลดล็อกแมวแก้วสินะ มันหน้าตาเป็นยังไงนะ โอเคครับมา อ๋อ เจ้านี่คือคิงวาวาเหรอ มันเป็นตัวอะไรอะ มันเป็น ฮะ มันเป็นหนูใช่ไหม ที่เอาไม้ฟาด โอเคนั่นแหละ ไปครับได้กันบ้านก่อนเดี๋ยวบ้านแตกนะ เตะไปหนึ่งที โอเค เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามันโจมตียังไง ไม่เคยเจออ่ะ เพิ่งเจอครั้งแรกเลยเนี่ย มา ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเคครับ แคทลี่ไหวไหม เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันโจมตียังไงครับ อ่าฮะ โจมตีไม่ค่อยแรงแฮะ แต่ เน้นสะท้อนกลับ เน้น knockback ปะ ไปน้องน้ำแข็งไป ไปเคลียร์เจ้าซอมบี้ตัวนั้นหน่อย เหยียบมัน โห น้องน้ำแข็งโจมตีเบาอ่ะ โอ้ย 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 เฮ้ย จะเข้าตัวยังไงเนี่ย อ่ะไททันแคทไป โอ้ย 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 โอ้โห น่ารำคาญสุดๆไปเลย ถ้ามันตีอย่างนี้ ทางเวฟนี่น่ารำคาญมากๆ อือหือ ตีโดนบ้านผมด้วย โอเคครับ อย่าตี อย่าพึ่งอยู่ห่างๆดิ แคลรี่ไป อ่ะ โอ้โห เขาไม่ถึงตัว ถ้าเดินช้าอย่างนี้น่าจะเรียบร้อยครับ ไม่นะ โอ้โห แคลรี่ โอ้โห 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 ไปครับไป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 ตีมัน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  โอ้โหมีซอมบี้ด้วย เรียบร้อยครับน้องน้ำแข็งผมไปละ ถึงไหมเนี่ยแคลรี่ โอเคถึงอยู่ถึงอยู่ โดนไปโดนไว้โดนไว้โอ้ย โอ้โหน่ารำคาญจัดเลย โอ้ยซอมบี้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 มันตีบ้านมันตีบ้านอะอะอะต่อยมันไททันต่อยมันเอออย่าให้มันเดี๋ยวมันเล่นบ้านอย่าให้มันเล่นบ้าน โอเคโอเคครับโอเคไปน้องน้ำแข็งไปเรียบร้อยแคลรี่ผมไปละ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เจ้าคิงวาวาสินะ แคลรี่อย่าพึ่งโอเคติด wave อยู่ติด wave อยู่ ไม่ตายอ่ะโอ้ไม่มีตังค์เล่นเลยอ่ะโอ้ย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  ถึงบ้านผมอีกแล้วถึงบ้านผมอีกแล้วเฮ้ย เฮ้ยอยาเฮ้ยแพ้เฮ้ยเรียบร้อยครับแพ้ โอ้ย เดี๋ยวผมว่าจัดเซตใหม่ดีกว่าเนาะ โอเคครับรอบนี้มาเอาส้มยิงมาด้วยแล้วกันนะ เน้นถึงตัวไวๆเลยละกัน โอเคเป่าตังหนึ่งรอบครับ เป่าตังสองรอบครับมา เจอกันเจ้าคิงวาวา ไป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 กันก่อนกันก่อนกันก่อนตอนนี้กันก่อนโอเค แทงไว้แทงไว้แทงไว้ โอเค ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เมื่อกี้เล่นผมแสบมากอะไป ไปเลย ชื่ออะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ละยูกิมุระเออนั่นแหละยูกิมุระเออ เออ เออไม่ตายโอเคนั่นแหละซัดเลยยูกิมุระ ไปอีกไปอีกไปอีกยูกิมุระโอ้โหรอชาร์จนานเกินเรียบร้อยครับไปละ อาย โอเคไททันไปครับ ไปรอยูกิมุระอย่างเดียวแล้วตอนนี้ <laughs> โอเค ยูกิมุระยูกิมุระลองยูกิมุระเลยรอบนี้ เอาเลยเต็มที่เออเออใส่ให้สุดเลยเต็มที่เต็มที่อย่าให้ตื่นตายูกิมุระบ้างนะ ไปครับไททันเดินเข้าไปต่อยมัน โอ้ยโดดไม่ถึงโอ้ยโอ้ย อย่าโอเคไททันยังไม่ตาย ไปเพิ่มครับไททัน อ่ะเป่าตังอีกหนึ่งรอบครับโอเคครับ มา รอปล่อยยูกิมุระเลยเนี่ยถ้าไอตัวนั้นตายนะเออนั่นแหละ อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งเอ้ย บ้าเอ้ยบ้าเอ้ยจัดการให้หน่อยเร็วจัดการให้หน่อย เออนั่นแหละนั่นแหละต่ออีกทีหนึ่งเออนั่นแหละนั่นแหละสวยงามครับ จังหวะนี้เลยยูกิมุระ บับบับบับยูกิมุระ <laughs> ยูกิมุระเบาเกินยูกิมุระ บับบับบับเออเออเออยูกิมุระ บับบับบับ ยูกิมุระมันเบาเกินอะ <laughs> ก็เบาเลยผมไม่ได้ปั้นเลย โอเคน้องน้ำแข็งไปเคลียร์หน่อยเร็วจัดการเจ้าจิงโจ้ก่อน เหยียบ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  เออ น้องน้ำแข็งเบาลงวะเนี่ย เหยียบหน่อยเหยียบหน่อยเร็วน้ำแข็งน้องน้ำแข็งมันมาแล้ว มันมาแล้วเจ้าวาวามาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยน้องน้ำแข็ง เหยียบก่อนเร็ววาวามาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย เหยียบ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 โอ้ไม่ตาย ไม่ตายต้องเอาไททันไปแล้วแหละ โดนบ้านผมละ เหยียบเหยียบเหยียบสวยครับ งับงับงับ โอเคงับงับงับ ไปไปครับไปครับไปครับกันก่อนกันก่อนเร็วกันก่อนเร็วยูกิมุระไป ชับ ชับชับ โอเคครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ย โอ้ยยูกิมุระผม โอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ย โอ้โหโอ้แพ้ ทำไมอะ ยูกิมุระไม่ดีอะเปลี่ยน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  โอเคครับรอบนี้เอา speed มาด้วยแล้วกันนะเอาน้องหินมาด้วยมา ไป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 เตะมันเตะมันเตะมันเออเตะมันเตะมันเตะมัน เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากเตะมันสุดยอด อ่ะไปเตะมันเตะมันเตะมันโอเค ไปเลยเจ้าลูฟี่ ปัง ไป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  มันไม่ใช่ลูฟี่สิมันชื่อว่าอะไรนะ กดไม่ทันเลยเอาไม่เป็นไรรอก่อนรอก่อนรอก่อน ช่วยเคลียร์หน่อยช่วยเคลียร์หน่อยโอเคโอเคโอเค โอเคเชียร์ช่วยเคลียร์ก่อนช่วยเคลียร์ก่อน โอ้โหเรียบร้อยครับยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ไปน้องน้ำแข็ง ไปครับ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 ไปไททันไปครับเป่าตังหนึ่งทีเป่าตังสองทีครับ โอ้ยมันตีแรงมากอะ อือหืออือหืออือหือ โอ้ยปกติเขาเคลียร์กันยังไงอะ มาละมาละอ่ะอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องหินไป จัดการบึ้ม อือหือ ซอมบี้มันถึกมากโอเคเรียบร้อยครับโดนน้องหินจัดการละ อ้อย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  ทุบมันน้องหินสวยครับ อือหือทุบอีกทุบอีก ยาเจ้าคิงมาวะ ผมไม่น่าไปยิงมันเลยอ่ะ แย่ละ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  เข้าตัวเข้าตัวถึงตัวมันต้องไปถึงตัวมันก่อนโอเคโอเคโอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยเออเรียบร้อยครับน้องหินผมไปละ มา มามามาจัดการจัดการจัดการลูกน้องก่อนตอนนี้ โอเคครับเป่าตังอีกหนึ่งรอบ เดี๋ยวรอน้องหินก่อนครับ โอเคน้องหินไปครับ ไปน้องน้ำแข็งกับน้องหินเนี่ยแหละไม่เล่นใครละ สองตัวนี้แหละ โดนซุ่มยิงไปสิ ทุบทุบทุบโดน wave ทุบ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  โดน wave เยี่ยมมากเยี่ยมมากหยุดหยุดหยุดโอ้ยเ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 อ้ยน้องหินน้องหินโอเค เก่งมากน้องหินทุบมันเรียบร้อยครับ โอ้รู้สึกว่าพอมัน knockback แล้วมันก็จะไอ้นั่นเลยแฮะ มันจะยิงเลยแฮะ โอ้ยโอ้ยน้องหินสวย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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ดู ทุบทุบทุบน้องหินน้องหินโอ้โอเคโอเคโอเค อ่ะโดน wave น้องหินเล่นๆไป โอเคครับได้อยู่เลยเป่าตังอีกหนึ่งรอบครับเอาน้องหินมาช่วยนี่โอเคขึ้นเยอะเลย โอเค รอบนี้น่าจะชิวๆครับ ไม่ชิวดิแพ้มากี่รอบอะเนี่ย ยากเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องหินทุบเอ้ยน้องหินทุบไม่โดน เอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวนี้ห้ามยิงมันเลยแฮะ โอเคครับโดนเต็มๆครับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ บึบโอเคปิดปิดปิดก่อนปิดก่อน <laughs> ซุ่มยิงเดี๋ยวมันทำพิษนะเนี่ยโอเคไปเปิดต่อ ทุบน้องหิน น้องหินทุบทุบ โอ้โหเรียบร้อยครับอือหืออือหืออือหือ เอาเรื่องอยู่เนี่ย โอเคน้องหินมาอีกหนึ่งครับไปต่อครับ ไปสลับกันน้องน้ำแข็งน้องหินเนี่ยสลับกัน โอเค นายแพ้ตัวตบเอเลี่ยนของเราอย่างนั้นเหรอเพื่อนเรียบร้อยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตัวมันแบบน่าเกลียดสุดๆไปเลยอ่ะดูดิโอ้โห มันจะ knockback อะไรขนาดนั้นน่ะ โอเคโอเคโอเคโดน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 โอ้ยน้องหินผมน้องหินผม น้องหินผมอือหือเมื่อกี้ตุ้มยิงไปยิงโดนมันทำไมเนี่ย ทุบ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 โอเค อ่ะอ่ะอ่ะ ทุบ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 น้องหินน้องหินน้องหิน อ๋อ ทุบมันทุบมันทุบมันสวยสวยสวยเออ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 อย่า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 ให้มันเล่นอย่าให้มันเล่นสวยสวยเรียบร้อยครับ <laughs> โอเคครับพอมันติดมุมก็เรียบร้อยเลยจบจบจบเรียบร้อยไปเคลียร์ครับเคลียร์เคลียร์เคลียร์ โอ้ตอนแรกผมไม่คิดว่าจะนานขนาดนี้นะเนี่ย นานอยู่นะเนี่ยโอ้โหในการเคลียร์หนึ่งด้านเนี่ย หลังๆเริ่มมีแต่ตัวยากๆจบครับจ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 บเรียบร้อยครับ โอ้ยได้ไหมโอเค นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว แล้วก็30กระป๋องแมวครับโอเคครับ เดี๋ยวไปอัพแมวก่อนนะกันนะ ไปอยู่ไหนเนี่ย เมื่อกี้ระดับอะไรนะระดับแรครับเจ้าแมว เจ้าแมวลูกแก้วอีนี่เจ้าแมวลูกแก้วครับ โอเค ได้มาเรียบร้อยแล้วครับ ถึงร่างกายจะเปราะบาง แต่หัวใจแข็งแกร่ง ชีวิตมีครั้งเดียว ต้องใช้ให้คุ้มค่า จะโจมตีเพียงหนึ่งครั้ง ชะลอศัตรูไร้คุณสมบัติ โอเคครับ ชะลอศัตรูไร้คุณสมบัติ โอ้ อันนี้คืออะไรอะโลหะเหรอ จะลด damage การโจมตีเป็นอย่างมาก unit ที่เปราะบาง แสดงว่าพอมันโจมตีมันจะตายใช่ไหม <laughs> ไม่โดนอ่อนแอ ไม่โดนหยุด ไม่โดน slow ไม่โดน knockback ไม่โดน wave ไม่โดน warp <laughs> โอเค 30 เลยละกันนะ ไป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 โอเคครับ 20 แล้วก็ 30 ครับ เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวไปดูหน้าตาจริงๆมันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวลองไปเล่นดูแล้วกันนะ โอเค นี่คือหน้าตาของเจ้าแมวแก้วเนาะไหนดูสิอ่ะโจมตีตัวไร้คุณสมบัติ ไปสิ ปัง โอเค ทีเดียวไปจริงด้วยแฮะ แล้ว cooldown อย่างนานน่ะ โอเค อ่ะ น่าจะเป็นตัวสร้างจังหวะสินะ ไปบามุดจบบ้านไป เรียบร้อยครับ เป็นตัวสร้างจังหวะ โอเคครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ